พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดียวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์กับคริสตจักรพิษณุโลกนะครับกับผมครูศาสนาศรุต ล้อมไพบูลย์และวันนี้เราจะได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรม2เธสะโลนิกาด้วยกันนะครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เราได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันค้นหาความจริงร่วมกันที่จะเรียกว่าจะได้รู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเราสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับทักทายกันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับจะเป็นการสามัคคีธรรมออนไลน์กันสักเล็กๆน้อยๆไปด้วยกันนะครับและในวันนี้เองเราก็จะเริ่มต้นเหมือนทุกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอคลิปจากทาง Bible Project ด้วยกันเพื่อที่ว่าจะได้เป็นการสร้างกรอบแนวความคิดของเราว่าในพระธรรม2เธสะโลนิกาทั้งหมดมีอะไรและตอนหลังเราจะมาดูกันว่าเราจะเพิ่มเติมสิ่งไหนกันได้บ้างนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
จดหมายฉบับที่2ของเปาโลถึงเทสะโลนิกา หลังจากเปาโลเขียน1เทสะโลนิกาส่งไปไม่นาน เขาก็ได้ทราบข่าวจากคริสเตียนในเมืองเทสะโลนิกาว่า ปัญหาที่เขาได้เขียนถึงในจดหมายฉบับนั้นยังดำเนินต่อไปแถมแย่ลงอีกด้วย การข่มเหงก็รุนแรงขึ้น คริสเตียนในเทสะโลนิกาก็สับสนและหวาดกลัว เกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซู เปาโลจึงส่งจดหมายฉบับนี้ไป จดหมายนี้สั้น และเนื้อหาแบ่งได้3ส่วน เพื่อจัดการกับปัญหา3อย่างในคริสตจักรนี้ เปาโลเริ่มต้นในการให้ความหวังท่ามกลางการข่มเหงที่พวกเขาเผชิญอยู่อย่างต่อเนื่อง จากนั้นเขาอธิบายถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า และสุดท้ายเขาเจาะจงท้าทายคนคลานผู้ไม่ยอมทำงานประจำ แต่ละส่วนจะจบท้ายด้วยคำอธิษฐานปิดสั้นๆ เปาโลขึ้นต้นจดหมายด้วยคำอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าที่ชาวเทสะโลนิกายังคงสัตย์ซื่อ รักมั่น และทรหดอดทนในความทุกข์ยาก เปาโลทราบมาว่าเพื่อนบ้านของคริสเตียนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกรีก โรม หรือแม้แต่ยิว ได้ข่มเหงพวกเขาอย่างรุนแรงขึ้น พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มศาสนาขนาดเล็กที่เผชิญการข่มเหงอย่างรุนแรง เปาโลกังวลว่าพวกเขาอาจจะเลิกเชื่อพระเยซูหากสถานการณ์เลวร้ายลง ดังนั้นเปาโลจึงย้ำกับพวกเขาเหมือนที่ทำในจดหมายฉบับแรกว่าพวกเขากำลังทนทุกข์เพราะพวกเขาเกี่ยวข้องกับพระเยซูนี่คือหนทางที่จะมีส่วนร่วมในอาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์โดยการทนทุกข์บนไม้กางเขนดังนั้นสาวกของพระองค์จะสำแดงชัยชนะต่อโลกนี้ได้โดยการเลียนแบบพระเยซูผู้ไม่ใช้ความรุนแรงและทรงอดทนอย่างยิ่ง เปาโลยังย้ำกับพวกเขาว่าการข่มเหงนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไปเมื่อพระเยซูกลับมาพระองค์จะจัดการอย่างยุติธรรมกับบรรดาคนที่กดขี่พวกเขาและทำให้คนบริสุทธิ์ต้องหลั่งเลือดเปาโลกล่าวเจาะจงว่าโทษของคนเหล่านั้นคือการถูกขับออกจากพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและจากพระสิริแห่งฤทธานุภาพของพระองค์ ตอนนี้เปาโลไม่ได้คาดเดาชะตากรรมของคนที่ปฏิเสธพระเยซูเขาแค่บอกว่าตลอดชีวิตของคนพวกนี้พวกเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพระเยซูเลยและในที่สุดพวกเขาก็ได้รับสิ่งที่ตนต้องการคือพวกเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ไกลห่างจากจอมกษัตริย์และพระผู้สร้างของพวกเขา สำหรับเปาโลแล้วนี่เป็นสุดยอดโศกนาฏกรรมการเลือกที่จะแยกจากพระเยซูผู้เป็นแหล่งแห่งชีวิตและความรักทั้งมวลก็คือการเลือกหายนะให้ตนเอง เปาโลจบส่วนนี้ด้วยการอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงใช้ความทุกข์ยากของพวกเขาเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยของพวกเขาเพื่อว่าพวกเขาจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระนามของพระเยซู แล้วเปาโลก็แตะปัญหาต่อไปเกี่ยวกับการกลับมาของพระเยซูและวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า บางคนในคริสตจักรเทสะโลนิกาให้ข้อมูลผิดๆโดยอ้างชื่อของเปาโลมาบอกว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าวันที่พระเจ้าพิพากษาความชั่วร้ายของมนุษย์ครั้งสุดท้ายนั้นได้มาถึงพวกเขาแล้วมันมาแล้วและคนพวกนี้ก็คาดเดาวันที่จุดจบของทุกสิ่งจะมาถึงจนทำให้คริสเตียนคนอื่นๆก็ตกใจกลัวไปหมด คุณคงเข้าใจได้ว่าทำไม เพราะการข่มเหงรุนแรงพวกเขาเลยปั่นป่วนได้ง่ายต่อคำอ้างว่าพระเยซูกลับมาแล้วเหมือนอย่างขโมยในเวลากลางคืน พวกเขาถูกทิ้งไว้บางทีพระองค์อาจได้ทิ้งชาวเทสะโลนิกาให้ทนทุกข์ต่อไป คำพูดพวกนี้ทำให้เปาโลหัวเสียมาก มันตีความคำสอนของเขาอย่างผิดๆการกลับมาของพระเยซูไม่ควรจะทำให้คนกลัวแต่ควรจะทำให้เกิดความหวังและความมั่นใจเปาโลย้ำเตือนพวกเขาถึงทุกเรื่องที่ตนเคยสอนเกี่ยวกับการกลับมาของพระเยซูเมื่อตอนที่เขายังอยู่ด้วยและเขาก็สรุปสั้นๆให้ที่นี่ ที่จริงบทสรุปก็สั้นเกินไป ข้อความนี้เป็นปริศนาและปัญหามากมายในการตีความแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือเขาอ้างถึงประเด็นที่รู้จักกันดีจากผู้เผยพระวจนะอิสยาห์และดาเนียลที่กล่าวว่าอาณาจักรของโลกนี้จะสร้างผู้นำที่กบฏต่อพระเจ้าต่อไป เหมือนเนบูคัดเนสซาร์หรือกษัตริย์ฝ่ายเหนือในอดีตผู้นำเหล่านี้ได้ยกตนเองว่ามีอำนาจเหมือนพระเจ้าและสำหรับเปาโลแล้วเหล่ากษัตริย์รวมทั้งคำพยากรณ์ในอดีตเหล่านี้ช่วยให้เราเห็นภาพและเห็นรูปแบบที่เขาเห็นว่าได้เกิดขึ้นแล้วในยุคของเปาโลในสมัยจักรพรรดิโรมชื่อคาลิกูลาและเนโร ที่จริงเขาคาดว่ามันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกเขาเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะไปถึงจุดที่มีผู้นำกบฏได้รับอำนาจจากความชั่วร้ายคนที่จะสร้างหายนะและความรุนแรงในโลกของพระเจ้าแต่จะไม่เป็นเช่นนั้นตลอดไป เมื่อพระเยซูกลับมาพระองค์จะเผชิญหน้ากับกบฏนี้และกับทุกคนที่ทำชั่วและพระองค์จะช่วยประชากรของพระองค์ ดังนั้นประเด็นของเปาโลจึงไม่ใช่การทิ้งปมให้ผู้อ่านยุคหลังไปคาดเดาถึงวาระสุดท้ายแต่เขากำลังปลอบใจชาวเทสะโลนิกา เขากำลังทบทวนคำสอนพระเยซูจากมาระโกบทที่ 13 ที่บอกว่าเหตุการณ์ซึ่งนำไปสู่การกลับมาของพระองค์จะเห็นได้ชัดดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องกลัวหรือกังวลว่าจะถูกทิ้งเอาไว้ แต่พวกเขาต้องสัตย์ซื่อจนกว่าพระเยซูจะมาช่วยพวกเขา แล้วเปาโลก็อธิษฐานปิดเขาขอพระเยซูและพระบิดาให้ปลอบประโลมและเสริมกำลังชาวเทสะโลนิกา ให้ยังคงสัตย์ซื่ออยู่ในทางของพระเยซูซึ่งนำไปสู่หัวข้อสุดท้ายที่เปาโลจะพูดถึงคือการท้าทายคนคร้านซึ่งไม่ได้หมายถึงคนที่ขี้เกียจเท่านั้น แต่หมายถึงคนที่ไม่รับผิดชอบและไม่ยอมทำงานหาเลี้ยงชีพตนเองจนส่งผลให้ชีวิตส่วนตัววุ่นวาย เปาโลเคยกล่าวถึงปัญหาเรื่องนี้ไปแล้วในจดหมายฉบับแรกแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องจะเลวร้ายลงเราไม่รู้ชัดว่าทำไมบางคนในคริสตจักรไม่ยอมทำการทำงานแต่เป็นไปได้ว่าปัญหานี้เกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนหน้านั้นบางทีบางคนอาจจะคิดว่าพระเยซูกำลังจะกลับมาเร็วๆนี้เลยออกจากงานและเลิกใช้ชีวิตตามปกติแต่ที่เป็นไปได้มากกว่าคือเปาโลกำลังจะจัดการกับปัญหาซึ่งเกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติของโรมที่เรียกว่าระบบอุปถัมภ์คนยากจนที่อาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆจะเป็นบริวารคล้ายกับผู้ช่วยส่วนตัวให้กับคนร่ำรวยคนพวกนี้จะอยู่กินจากสินน้ำใจที่ได้รับเป็นครั้งคราวแต่เงินเหล่านี้มาพร้อมกับคำเรียกร้องบางครั้งบริวารก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้ศีลธรรมของผู้อุปถัมภ์นี่ยังไม่นับเรื่องรายได้ที่ยังไม่แน่นอน เปาโลจึงน่าจะหมายถึงระบบอุปถัมภ์เมื่อผู้คนพูดว่าคนเหล่านี้ใช้ชีวิตอย่างวุ่นวายไม่ยอมทำการทำงานมัวแต่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น เปาโลเตือนให้พวกเขาดูแบบอย่างของตนเองเมื่อตอนที่เปาโลยังอยู่กับพวกเขา เขาไม่ได้ขอเงินใครเขาลงแรงทำงานเพื่อเลี้ยงดูตนเองและเพื่อจะรับใช้ชาวเทสะโลนิกาโดยไม่ขอค่าตอบแทนแบบอย่างในอุดมคติคือสาวกของพระเยซูควรเลียนแบบความรักที่เสียสละตนเองของพระองค์โดยการทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูตนเองและเพื่อชีวิตของตนจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเขาจบเรื่องนี้ด้วยคำอธิษฐานสุดท้ายที่ว่าท่ามกลางความทุกข์และความสับสนทั้งปวงนี้ขอพระเจ้าประทานสันติสุขให้แก่พวกเขาผ่านทางพระเมสสิยาเยซูจดหมายสั้นๆที่เขียนไปยังชาวเทสะโลนิกานี้ช่วยเราได้เห็นว่าสำหรับคริสเตียนในยุคแรกนั้นความเชื่อในการเสด็จกลับมาของพระเยซูและในการพิพากษาครั้งสุดท้ายไม่ได้มีเพื่อคาดเดาเกี่ยวกับวันเวลาของวาระสุดท้ายความเชื่อเหล่านี้นำมาซึ่งความหวังหนุนใจให้สัตย์ซื่อและอุทิศทุ่มเทเพื่อพระเยซูโดยเฉพาะกับเหล่าคริสเตียนที่เผชิญการข่มเหงอย่างรุนแรงดังนั้นแล้วสำหรับคริสเตียนในยุคหลังไม่ว่าจะเผชิญการข่มเหงหรือไม่จดหมายฉบับนี้ย้ำเตือนเราว่าสิ่งที่เราคาดหวังจะกำหนดว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรและนี่คือสาระหลักของพระธรรม2เธสะโลนิกา
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับทาง Bible Project นะครับที่ได้ให้เราเห็นถึงภาพรวมของพระธรรม2เธสะโลนิกานะครับซึ่งเราจะสามารถได้ดูได้ว่าจะเป็นความแตกต่างระหว่าง1เธสะโลนิกาจดหมายฉบับแรกที่อาจารย์เปาโลได้ส่งไปนะครับเพื่อที่ว่าจะสร้างความเข้าใจ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหลังความตายการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูนะครับแต่ณตอนนั้นคริสตจักรเมืองเทสะโลนิกาก็ยังมีคำถามยังมีการเข้าใจผิดอยู่บ้างนะครับเพราะนั้นก็จึงมีจดหมายฉบับที่2ก็คือ2เทสะโลนิกาเข้ามา เพื่อจะได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูคริสต์นะครับ ก็เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตศาสตร์มันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดภายในข้างหน้านะครับซึ่งบางครั้งเองเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า แต่สำหรับคริสเตียนในเมืองเทสะโลนิกาเขาไม่ได้มีพระคัมภีร์นะครับเหมือนอย่างที่เราอ่านในณปัจจุบันที่เราทำให้เราเห็นถึงภาพรวมเห็นถึงเหตุการณ์ทั้งหมด ตอนนั้นเขายังอยู่ในช่วงของการเขียนพระคัมภีร์อยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เขาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับมาของพระเยซูคริสต์นะครับก่อนที่จะไปถึงอย่างอื่นนะครับ การเสด็จกลับมาครั้งที่2แปลว่าต้องมีการเสด็จกลับมาครั้งแรก การเสด็จกลับมาครั้งแรกคือวันไหนครับ ใช่เลยครับหลายๆท่านอาจจะตอบถูกนะครับก็คือวันคริสต์มาสนี่เองนะครับพระองค์ทรงมาครั้งแรกนะครับก็พระเจ้าบอกว่ามาเพื่อช่วยกู้โลกให้รอดนะครับไม่ได้มาเพื่อการพิพากษา แต่กลับกันครับการเสด็จกลับมาครั้งที่2นั่นคือการมารับคนที่เชื่อพระเจ้าไปแล้วมาพร้อมกับการพิพากษาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับชีวิตคริสเตียนในทั้งในอดีตปัจจุบันและก็รวมถึงในอนาคตด้วย การเข้าใจคลาดเคลื่อนถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูเนี่ยไม่ได้ปรากฏเฉพาะในพระธรรม ในเทสะโลนิกาแค่อย่างเดียวที่จริงยังเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับก็คือในพระธรรมกิจการนะครับหากเราจำได้นะครับหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรง ตายบนไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนพระองค์ทรงอยู่กับเหล่าสาวกและพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แต่ก่อนที่พระองค์จะ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์บอกว่าเราจะเสด็จกลับมาในไม่ช้านะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า coming soon หรือว่าในไม่ช้านี้จะมานะครับจึงทำให้คริสเตียนณตอนนั้นนะครับที่เห็นพระเยซูเนี่ยจากไปกับตาจึงตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าพระเยซูกลับมาในไม่ช้าแน่ทำให้วันพรุ่งนี้ก็วันสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนหน้าเนี่ยใกล้ๆเนี่ยแหละพระเยซูจะมาแน่นอน เพราะฉะนั้นคริสเตียนในพระธรรมกิจการณตอนแรกนะครับ น่าจะในบทที่5นะครับก็ ได้มีการเขาเรียกว่าไหนๆพระเยซูก็จะมาแล้วสิ่งของที่เขามีเขาก็เลยเอามารวบรวมกันยังจำได้ไหมครับเขา ผู้เชื่อเนี่ยเขาเอาของมารวบรวมกันมาตั้งเป็นชุมชนที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันมาอยู่ด้วยกันทรัพย์สิ่งของก็ใช้ต่างๆด้วยกันใครมีเยอะก็ให้เยอะมีน้อยให้น้อยทุกคนรวมกันเป็นกองกลางทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวของเหล่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้วเพราะว่าพระเยซูใกล้มาแล้ว นะครับแล้วก็มีเรื่องราวในนั้นก็คือเรื่องราวของอานาเนียกับซัฟฟีลานะครับเราไปอ่านได้นะครับตรงนั้นก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ใหญ่เหมือนกันณตอนนั้นนะครับก็คือการรวบรวมสิ่งของมา คริสเตียนณตอนนั้นเขาคิดว่าพระเยซูจะมาภายในไม่ช้าก็คือไม่ช้าจริงๆนะไม่วันพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าก็เดือนหน้านะครับเพราะงั้นเขาจึง ทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งเราก็แปลกใจเหมือนกัน เช่นเดียวกันครับหากเราเองเรารู้ว่าพระเยซูเนี่ยจะมาภายในวันพรุ่งนี้ในวันมะรืนนี้หรือว่าในสัปดาห์หน้าการเขาเรียกว่าวิถีการดำเนินชีวิตของเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปถูกต้องไหมครับ แต่นี่นะครับอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจเพื่อเราจะได้ไม่เข้าใจผิดเกี่ยวกับของการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูและเราเองจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะครับไม่ผิดพลาดเหมือนอย่างคนในพระธรรมกิจการหรือว่าในพระธรรมเทสะโลนิกาเองที่เมื่อเขารู้ว่าพระเยซูจะมาก็เลยไม่ทำงาน <laughs> นะครับผมอันนี้เราจะได้รู้จากความจริงมากขึ้นดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับในการศึกษาพระคัมภีร์ตอนนี้อย่างแรกที่เราควรรู้ก็คือไม่มีใครรู้วันเวลา ไม่มีใครรู้เลยจะกำหนดจะใช้หลักคณิตศาสตร์หลักฟิสิกส์หลักอะไรก็ตามนะครับไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าพระเยซูจะมาวันไหน ดังในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับที่บอกว่า ผมลืมบอกไปนะครับนอกจากที่เราจะอ่านเฉพาะในพระธรรมเทสะโลนิกาพระธรรมอื่นๆก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่2เราก็ต้องไปดูเล่มอื่นด้วยนะครับแล้วเพื่อที่ว่าเราจะได้หาข้อมูลอย่างครบถ้วน เพื่อที่จะมาได้ตอบได้ว่าเอ๊ะแล้วเราเองจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องได้อย่างไรตรงนี้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่24นะครับข้อที่36ได้กล่าวนี้ว่าแต่วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ถึงบรรดาทูตสวรรค์หรือพระบุตรก็ไม่รู้รู้แต่พระบิดาองค์เดียว เราอ่านตรงนี้แต่วันนั้นโมงนั้นก็คือวันที่การแห่งวันแห่งการพิพากษาวันที่ พระเยซูคริสต์จะมา ขนาดพระองค์เองณตอนนั้นเนี่ยพระองค์ยังไม่ทราบเลยว่า พระองค์จะเสด็จกลับมาณตอนไหน แต่ตรงนี้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับซึ่งต้องจำไว้นะครับพระองค์ทรงพูดว่าพระบุตรก็ไม่รู้ตอนนั้นพระองค์กำลังพูดในฐานะที่พระองค์ยังมีชีวิตในฐานะของมนุษย์อยู่ยังอยู่ในฐานะของสภาพทาสฐานะของคนที่มีความจำกัด พระเยซูณตอนนั้นนะครับพระเยซูพูดในฐานะของมนุษย์จึงไม่รู้แต่ถามว่าหลังจากที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและได้รับพระเกียรติรับพระสิริกลับคืนมาฤทธานุภาพในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีณตอนนั้นพระองค์ทรงทราบแล้วว่าพระองค์จะมาวันไหนแต่ในตอนนี้นะครับในพระธรรมตอนนี้ที่พูดในณเวลาตอนนี้พระองค์ยังอยู่ในสภาพของมนุษย์อยู่เพราะงั้นพระองค์จึงบอกว่าทูตสวรรค์ก็ไม่รู้พระบุตรคนที่จะมาก็ยังไม่รู้เลยรู้แต่พระบิดาองค์เดียวเพราะฉะนั้น ไม่มีใครรู้แน่นอนว่าจะมาเมื่อไหร่ อันนี้คือเป็นหลักสำคัญอย่างหนึ่งของชีวิตคริสเตียนที่ทำให้เราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าพระองค์จะมาวันไหน ดีไม่ดีนะครับหลังอาจจะจบวิดีโอคลิปนี้ก็อาจจะมาหรืออาจจะมาอีก10ปี20ปี100ปีอาจจะมาไม่มีใครทราบได้ถึงแม้ผมจะอ่านพระคัมภีร์มาจะศึกษาพระคัมภีร์อย่างเข้มข้นก็ตาม เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าวันเวลาของพระองค์จะมาเมื่อไหร่กันแน่ แต่ ก็มีคนมากมายหลายๆคนในอดีตนะครับที่พยายามจะค้นหาว่าจะมาวันไหนนะครับเมื่อก่อนนะครับถ้าเกิดเราผ่านในปี 2012 มาก็อาจจะจำได้ปี 2012 เดือน 12 วันที่ 12 อะไรประมาณนี้นะครับว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาณตอนนั้นนะประเทศทางฝั่งตะวันตกเนี่ยโอ้ถึงขั้นแบบ โอ้มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากพระเยซูจะมาแล้วพระเยซูจะมาพระเยซูจะมาแต่สุดท้ายก็ไม่มา <laughs> นะครับ และบางคนก็โอ้แบบก็ไม่มาทำไมไม่มาอาจารย์ไหนอาจารย์บอกว่าจะมาโอ้ก็บอกไปว่าเพราะว่าพระเยซูนี้ก็ได้เลื่อนเวลาออกไปเพื่อว่าเราได้เตรียมตัวมากขึ้น อันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ ไม่มีใครรู้นะถึงไม่เป็นอาจารย์เป็นศาสนาจารย์จะเป็นใครก็ตามบนโลกนี้นะไม่สามารถที่จะรู้หรือว่ากำหนดวันเวลาที่แน่นอนได้ นะครับถามว่าประเทศไทยเองนะเคยมีเหตุการณ์อะไรเหล่านี้ที่มีคนพยากรณ์การเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูหรือไม่มีนะครับผมก็ไปดูนี่นะครับเห็นไหมครับวันที่21พฤษภาคมนี้นะครับ อาจจะตัวเล็กๆหน่อยนะครับแผ่นดินโลกจะไหวนะครับก็คือวันสิ้นโลกจะมานะครับแล้วทางไทยรัฐก็ได้เขียนแบบนี้ว่าแตกตื่น นะครับป้ายวันสิ้นโลก เต็มเมืองที่แท้สอนศาสนาคริสต์โอ้โหคำสอนศาสนาคริสต์เหมารวมเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราได้ดูวิดีโอนี้นะครับที่เราได้ศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเราจะรู้ว่า 21 พฤษภาคมนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนนะไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ในสิ่งนี้ทำให้คริสเตียนณตอนนั้นก็ อับอายไปนะครับ น่าเสียดายมากนะครับเราอย่านะครับอย่าไปกำหนดวันเวลานะครับและอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับว่าใครจะพระเยซูจะมาวันนู้นวันนี้วันนั้นนะครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนไม่มีใครรู้นะครับอันนี้คือพื้นฐานอย่างแรก อย่างที่สองครับพระเยซูจะเสด็จกลับมาอย่าง ยิ่งใหญ่เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 นะครับดวงอาทิตย์ก็จะมืดไปดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้าและบรรดา สิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสถานเมื่อนั้นนิมิตแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้ามนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะตีอกร้องไห้แล้วจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้าฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมาก คือจะมานี่ไม่ได้มาแบบมาเงียบๆไม่ได้มาแบบมาแล้วค่อยมา สำแดงฤทธานุภาพพระสิริทีหลังเวลาพระองค์มาจะมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่เราจะเห็นว่าโอ้โหดวงอาทิตย์ก็มืดไปดวงจันทร์ก็ไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้าคือมันมืดไปหมดแล้วบรรดาสิ่งโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่บอกว่าพระองค์จะมาคนในเทสะโลนิกาก็ คาดหวังแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่บางทีเขาก็เข้าใจผิดว่าเขามาแล้วมั้งเอ้ยหรือว่ายังไม่มามาแล้วมาโอ้อย่างนี้เป็นคำถามยังไม่มานะครับถ้ามาเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนฟ้าสวรรค์อยู่บนเมฆแน่นอนที่จะมานะครับวันนั้นผมเองก็ปรารถนาที่อยากจะเห็นวันนั้นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาผมอยากจะรู้ว่าโอ้โหมาแล้วยิ่งใหญ่ขนาดไหนพระสิริฤทธานุภาพของพระองค์จะขนาดไหนพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับทูตสวรรค์ นะครับคาดว่าน่าจะมาเป็นโกดโกดนะครับภาษาเดิมนะครับเป็นโกดโกดก็น่าจะมาเป็นล้านล้านนะครับเป็นล้านล้านทูตสวรรค์ที่จะมาพร้อมกันนะครับ โอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับหากพระเยซูมาจริงๆนะครับจะมาลักษณะแบบนั้นอาจจะมีผู้สอนเทียมเท็จนะครับอ้างตัวว่าตัวเองเป็นพระเยซูนะครับเรารู้ได้เลยว่าโอ้โหเขาก็ไม่ได้มาอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ หากพระเยซูมายิ่งใหญ่แน่นอนผมมีภาพนะครับก็มีภาพที่ศิลปินนะครับเขาพยายามจะจินตนาการแล้วก็แสดงออกมาก็จะมาถึงภาพนี้เลยนะครับโอ้มันมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับจะมีแสงมีพระสิริมีทูตสวรรค์เต็มไปหมดเลยนะครับ และอย่างที่สามครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญก็คือ มนุษย์จะเห็นและถูกรวบรวมผมใช้คำว่ามนุษย์เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะเห็นพระเยซูเสด็จกลับมา และหลังจากที่เห็นปุ๊บเขาจะถูกรวบรวมทั้งหมดนะครับมนุษย์ทุกคนจะเห็นพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา บางคนจะร้องโอ้ร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติบางคนจะยกมือสรรเสริญพระเจ้า เขาบางเขาก็จะทรุดตัวลงและ เสียใจบางคนก็โอ้โหเห็นพระเยซูมาก็รีบไปซ่อนอยู่ในถ้ำ เราจะมีการตอบสนองแตกต่างกันมากวันนี้นะครับเมื่อเราได้ศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันอยากให้เราลองจินตนาการว่าเมื่อพระเยซูคริสต์มาจริงๆเราจะทำตัวอย่างไร เรามาดูด้วยกันในพระวจนะของพระเจ้านะครับพระองค์ทรงใช้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มาด้วยเสียงแตรอันดังยิ่งนักมันมีเสียงแตรมานะครับเตรียมตัวได้เลยครับดังดังแบบทั้งโลกได้ยินเลยนะครับให้รวบรวมคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วทั้งสี่ทิศนั้นตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้นทุกคนจะเห็นหมดทุกคนจะถูกรวบรวมทั้งหมดรวบรวมเพื่ออะไร รวบรวมเพื่อที่ว่าจะได้ไปอยู่การพิพากษา นะครับโอ้งั้นพระเยซูมานี้เราเองถูกรวบรวมบางคนก็ มีทฤษฎีหลายๆอย่างเราจะถูกรับไปบนฟ้าหรือว่าพระเยซูจะลงมาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเดินทาง นะครับแต่เมื่อถ้าเกิดเป็นการเที่ยวเลยนะครับบางทีการเดินทางอาจจะสำคัญกว่าจุดหมายแต่เรื่องของการเสด็จกลับมาวันพิพากษาจุดหมายสำคัญกว่าการเดินทางไม่ว่าเราจะบินขึ้นพระเยซูจะลงมาหรือว่าเราจะหายไปจะเหลือเพียงแต่เสื้อผ้าที่อยู่โอ้อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าจะเกิดแบบไหนแต่ปลายทางคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดว่าวันนี้เรามั่นใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราเองได้เชื่อพระเยซูอย่างสุดหัวใจเราเองได้เตรียมพร้อมชีวิตของเรามากเพียงไหน และแน่นอนครับ นอกจากเราจะถูกรวบรวมมาแล้วนะครับเราก็จะถูกแยก คือพระเยซูทรงรวบรวมมนุษย์ทั้งหมดที่อยู่บนโลกนี้ทั้งมีชีวิตอยู่และที่ตายไปแล้วและที่จากไปแล้วทุกจิตวิญญาณพระองค์จะทรงรวบรวมมาอยู่หน้าพระพักตร์ของพระองค์เหมือนตอนนี้บอกว่าบรรดาประชาชาติต่างๆจะประชุมพร้อมกันต่อพระพักตร์พระองค์และพระองค์จะทรงแยกมนุษย์ทั้งหลายออกเป็นสองพวกเหมือนอย่างผู้เลี้ยงแกะแยกแกะออกจากแพะ ส่วนฝูงแกะนั้นพระองค์จะจัดให้อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์แต่ฝูงแพะนั้นจะทรงจัดให้อยู่เบื้องซ้ายแน่นอนนะครับฝูงแกะก็คือผู้ที่เชื่อพระเจ้าและฝูงแพะก็คือคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า เรามาดูตรงนี้กันนะครับฝูงแกะจะอยู่ด้านขวาของพระเยซูเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระเยซูนะครับเราควรอยู่ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาครับ เราต้องอยู่กลุ่มด้านซ้ายนะเพราะว่าด้านขวาของพระเยซูด้านนี้นะ แล้วก็เราเองจะถูกอยู่ด้านซ้ายเป็นฝูงแกะของพระองค์นะครับหรือว่าฝูงคนกลุ่มคนที่เชื่อพระเจ้านะครับเราลองนึกภาพดูนะครับหากพระเยซูกับเรานะครับอยู่หน้ากันแบบนี้นะครับเราควรอยู่กลุ่มด้านซ้ายเพราะว่าเราจะได้อยู่ฝั่งขวาพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์ นะครับผมอันนี้ก็ให้เราเตรียมตัวไว้พร้อมนะครับวันที่เราเสด็จ วันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับเป็นวันที่เราต้องเตรียมพร้อมเลยหลายหลายต่อหลายอย่างไม่ใช่ไปพวกโอ้เราตื่นเต้นทำให้ถูกเซอร์ไพรส์นะครับ เราต้องเตรียมตัวระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีผมอยากให้เราเห็นภาพนี้อีกอย่างหนึ่งครับเมื่อเราไปอยู่ต่อหน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้าแล้ว ผมพยายามที่จะจินตนาการแต่ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับผมก็เลยพยายามจะหาภาพที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นภาพนี้แล้วก็เป็นอีกพื้นฐานหนึ่งก็คือ นี่คือสถานการณ์ณหน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์ได้พูดถึงว่าพระเจ้าพระบิดาได้ทรงนั่งอยู่บน พระที่นั่งขาวที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ตัดสินพิพากษามนุษย์ทุกชั่วชาติพันธุ์ทุกๆคนแม้ว่าตายไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่พระองค์จะพิพากษามนุษย์ทุกคน โอ้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับชีวิตคริสเตียนที่เราเชื่อนะครับเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าเพราะว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นเราจะมีการงานการเงินความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตคริสเตียนที่จะได้เข้ามาเราจะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องได้ทุนอย่างหนึ่งก็คือความรอดที่มาจากพระเยซูคริสต์ เราเชื่อพระเจ้าเราต้องย้อนกลับไปดูเราเชื่อพระเจ้าเพราะอะไร เราเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเราอยากจะได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้าเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญมากนะครับหากเราเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าอะไรที่มันดีขึ้นอันนี้เป็นแค่กำไรเป็นแค่ส่วนนอกแต่แก่นแท้คือความรอดที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องไปอยู่ที่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้า เหมือนในพระธรรมตอนนี้ได้บอกว่าเพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราทุกคนต้องไปยืนอยู่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้าไม่ว่าเราเองจะเชื่อพระเจ้าหรือยังไม่เชื่อพระเจ้าก็ตามทุกคนต้องไปยืนอยู่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้า น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากเพราะว่าเรารู้เองว่าเมื่อเราอยู่หน้าบัลลังก์การพิพากษาของพระเจ้าเรารู้ว่าเราเคยทำอะไรในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ในหน้าปัจจุบันเรารู้ว่าเราทำอะไรมาบ้างทั้งดีไม่ดีเราก็ทำมาหมดนะครับท่านอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในพระคัมภีร์พูดอย่างนี้ว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าเราได้เฉพาะเพียงแต่กายแต่จงกลัวผู้ที่สามารถทำลายเราได้แม้กระทั่งจิตวิญญาณ และผู้ที่ทำแบบนั้นได้ก็คือพระเจ้า แต่ข่าวดีนะครับเพราะว่าทุกคนที่ เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เราอยู่หน้าบัลลังก์แน่นอนครับแต่เราจะอย่างหนึ่งครับเราไม่ได้อยู่ ในส่วนของการพิพากษาของพระเจ้าในยอห์นบทที่5ข้อ14ได้กล่าวอย่างนี้ว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาผู้นั้นก็จะมีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้วเราอยู่หน้าบัลลังก์ก็จริงนะครับแต่เราไม่ได้ถูกพิพากษานะครับสำหรับผู้ที่เชื่อพระเจ้าแต่เราไปอยู่ที่นู่นเพื่อรายงานตัวนะครับพระเจ้าก็จะเปิดหนังสือแห่งชีวิตขึ้นมาแล้วก็เรียกชื่อตามคนตามคนตามคนคนนั้นคนนี้หากใครมีชื่อในหนังสือแห่งชีวิตคนนั้นก็จะได้รับชีวิตรอดเข้าไปอยู่กับพระองค์ไปรับชีวิตนิรันดร์อยู่ ในแผ่นดินสวรรค์ เป็นเหมือนการขานชื่อในห้องเรียนนะครับคนนี้คนนั้นมาไหมมาไหมมาครับมาค่ะนะครับผม เราเองที่เป็นผู้เชื่อพระเจ้าเรามั่นใจว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราเราเชื่อพระเยซูคริสต์ยังไงยังไงนะครับเราก็ได้เข้าไปสู่บนแผ่นดินสวรรค์ยังไงยังไงชื่อของเราก็จดบันทึกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตไม่ต้องกลัวนะครับวันไหนการพิพากษา จากความกลัวมันจะกลายเป็นความชื่นชมยินดีในวันนั้น นะครับผมอยากจะหนุนใจทุกท่านนะครับให้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับศึกษาพระวจนะของพระเจ้าศึกษาความจริงเพื่อว่าเราจะไม่เข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูคริสต์เราเองจะมีความชื่นชมยินดีเราเองจะตั้งหน้าตั้งตารอเราอยากจะปรารถนาอยากจะเห็นความยิ่งใหญ่เราอยากจะปรารถนาอยากจะเห็นการช่วยกู้ให้รอดของพระเยซูคริสต์ผ่านทางวันนั้นด้วยกัน และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทุกท่านนะครับที่วันนั้นเองเราจะมีความชื่นชมยินดีเราเองจะในวันนี้เราจะพัฒนาความเชื่อของเราให้มั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นและผมเชื่อว่าวันนี้เราศึกษาพระธรรม2เธสะโลนิกาด้วยกัน เราเองจะเติบโตกับพระเจ้าด้วยกันนะครับและคาดหวังว่าในเสาร์หน้าเราจะได้เจอกันและอย่าลืมนะครับทำคำถามหลังบทเรียนนะครับเป็นการทบทวนเป็นการร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมหลายๆท่านก็ทำอย่างยอดเยี่ยมมากขอบคุณพระเจ้านะครับและขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับในวันนี้เราจากกันด้วยการขอพระพรจากพระเจ้าผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่านครับก้มศีรษะหลับตาสักครู่หนึ่ง ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ศึกษาพระธรรม2เธสะโลนิกาด้วยกันได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิต ที่จะต้องไปอยู่หน้าบัลลังก์การพิพากษาของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ปัจจุบันข้าพระองค์ หลายจะกลับใจจากสิ่งที่ข้าพระองค์หลายทำผิดไป นะครับพระองค์หลายจะยึดมั่นติดสนิทกับพระองค์ไม่ขึ้นดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประทานสันติสุขความชื่นชมยินดีความไว้วางใจความเชื่อที่มากขึ้นที่มาจากพระองค์ จึงกราบทูลสิ่งเหล่านี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราเข้าไปไม่พลั้งทางที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า